แน่นอนว่าถ้าจีนได้ เป็นสส ของพ่อแม่พี่น้องเชียงใหม่เขตสี่จีนจะทำงานต่อเนื่องเนาะทุกปัญหาความเดือดร้อน ของประชาชนของจีนจีนจะ ไม่รีรอไม่รอช้าจีนทำงานแก้ไขแน่เนาะพร้อมชนและพร้อมประสานในพื้นที่ค่ะ
จีนพุธิตา ชัยอนันต์ ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล เขตสี่ เบอร์ห้าค่ะ
ก็เป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดค่ะ แล้วก็เรียน โรงเรียนเรยีนาจบโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัยนะคะป.ตรีจบนิติศาสตร์มช.ป.โทพัฒนาสังคมมช.ค่ะ ก็ ที่ผ่านมาเนาะก็ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาลงเป็นสสลงสมัครเป็นผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลนะคะก็เป็นผู้ช่วยสสของพรรคก้าวไกลมาก่อนค่ะแล้วก็ได้ทำงานเคลื่อนไหวในประเด็นของสิทธิสิทธิมนุษยชนเนาะแล้วก็การรณรงค์เลือกตั้งนะคะมาตั้งแต่สมัยที่การเมืองเป็นการเมืองเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนาะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานในภาคประชาสังคมด้วยค่ะก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ สิ่งแวดล้อมเนาะการ เอ่อ เหมืองแร่เมืองเลยอย่างเงี้ยค่ะ โอ้นานแล้วจริงๆแล้วจริงๆแล้วเราก็เหมือนเด็กวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปอะนะคะตอนนั้นเนาะก็มีโอกาสได้เข้าไปสนใจตอนนั้นยังตอนก่อนที่จะมีเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองเสื้อเหลืองเสื้อแดงก่อนที่จะมีการรัฐประหารปีสี่เก้าอะนะคะก็จริงก็เป็นวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปนะที่รักสวยรักงามสนใจงานในวงการบันเทิงเนาะ แต่ว่าไอ้ช่วงนั้นเนี่ยก็ก็ธรรมดาค่ะมีโอกาสได้ไปแคสงานได้อะไรเงี้ยก็มีงานโฆษณาบ้างเนาะถ่ายแบบบ้างเงี้ยค่ะ แต่ก็ พอมีเหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ยเราก็เริ่มมีการตั้งคำถาม เนาะเริ่มสนใจแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้บ้านเมืองเราเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการรัฐประหารเนาะรัฐบาลที่เอ่อเราชื่นชอบนายกที่เราชื่นชอบทำไมถึงต้อง เอ่อถูกรัฐประหารแล้วสุดท้ายทำไมถึงไม่สามารถที่จะ อยู่ในประเทศไทยได้นะแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไม ถึงมีการ สลายการชุมนุมแล้วมีเหตุการณ์ที่ประชาชนคนตายกลางกลางเมืองแบบนั้นนะคะเราเริ่มรู้สึกว่าเรา อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเราในฐานะของคนไทยคนนึงอ่ะเนาะและเราเรียนด้านกฎหมายมาเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกต้องการรัฐประหารทหารเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองอันนี้เป็นเรื่องผิดกฎหมายไม่ใช่เรื่องปกติ นะคะเราก็ ออกมามีโอกาสที่จะได้ออกมาขับเคลื่อนเนาะรู้จักกับกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นนักกิจกรรมในกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วก็ ออกมาขับเคลื่อนร่วมกันค่ะตอนนั้นเนาะแล้วก็ ทำ ตอนนั้นเรียนปริญญาโทด้วยค่ะก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการเคลื่อนไหวทางการเมืองของคนเสื้อแดงค่ะก็หลังจากนั้นมาก็กลายเป็นนักเคลื่อนไหวเต็มตัวเนาะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราตั้งคำถามในเรื่องของการเมืองและเราสนใจในประเด็นความเหลื่อมล้ำเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสถานะทางบ้านตอนนั้นเนี่ยเราประสบ ปัญหาเศรษฐกิจเนาะแล้วเราได้ รู้จักกับคนหลายชนชั้นอย่างตัวจีนเองเนี่ยค่ะนอกจากที่คนจะเห็นว่าไปทำรับงานแคสงาน ด้านบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยในอีกด้านหนึ่งที่คนไม่รู้คือว่า ระหว่างที่เราเรียนไปด้วยเราก็ได้ทำงานเป็นแม่ค้าขายของในตลาด ตอนกลางคืนทำให้เราได้สัมผัสชีวิตของผู้คนที่หลากหลายรูปแบบเนาะคนผู้หญิงทำงานกลางคืน คนแรงงานเนาะแรงงานต่างชาติเนาะต่างด้าวเนาะแล้วก็ได้เห็นความเหลื่อมล้ำค่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้ มาแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้คนได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเราก็อยากจะทำค่ะก็ แล้วพอมีการพอได้ข่าวเนาะว่ามีพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นมันเป็นถือว่าเป็นข่าวดีค่ะตอนนั้นดีใจมากเลยแล้วก็อยากจะมีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมขับเคลื่อน นะกับพรรคอนาคตใหม่ จากประสบการณ์อย่างนี้คือเดิมเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย จีนเป็นเด็กที่เกิดมาในชนชั้นกลางเนาะที่บ้านก็ถือว่ามีเงินเป็นลูกคุณหนูแต่พอ มีวิกฤตทางเศรษฐกิจเนาะแล้วสถานะทางบ้านเราเนี่ยมันมันเปลี่ยนเปลี่ยนพลิกอย่างนี้เลยนะคะ เรา มาเจอ จากคุณหนู มาเจอ เราจะต้องมาขายของตอนกลางคืน เราจะต้องทำงานหาเงิน เนาะให้ตอนกลางคืนให้กับเอาเงินมา เอาไว้เป็นค่าเรียนเนาะแล้วก็ค่ากินค่าอยู่เนาะจากเดิมที่พ่อแม่สามารถจะส่งเสีย ให้เราศึกมีการศึกษาได้อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราจะต้องมา ขอกู้กยศ ในเทอมสุดท้ายปีการศึกษาสุดท้ายตอนนั้นปีสี่ละค่ะเทอมสุดท้ายแล้วแต่ว่าที่บ้านจะต้องขอกู้กยศเนาะตอนนั้นจินมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนค่ะ เนาะก็ทางบ้านก็ต้องลุ้นว่า จะได้ จะจะได้กู้ไหมเนาะถ้าไม่ได้กู้นั่นหมายความว่า ทั้งครอบครัวจะไม่ได้เรียนต่อนะคะแล้วที่บ้านเนี่ยก็เกือบล้มละลายจะต้องย้ายบ้านเนาะย้ายไปอยู่ในโรงงานในโกดัง <laughs> ค่ะก็อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีคนรู้ค่ะแล้วมันพอเราได้ไปสัมผัสชีวิตแบบนี้แล้วเนี่ยจากคุณหนูมาเป็นเอ่อปากกัดตีนถีบเนาะแล้วได้มาเจอผู้คนในสังคมที่ อีกชนชั้นหนึ่งอ่ะเราเราเรามีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ ใช่เราเห็นอกเห็นใจคนในสังคม แล้วมันเปิดเปิดโลกอีกใบหนึ่งขึ้นมาค่ะแล้วถามว่ามีเหตุการณ์ ไหนเป็นพิเศษไหมก็ ก็คงไม่มี ก็คงไม่มีแต่ว่าการได้มาสัมผัสความเดือดร้อนความเป็นอยู่ที่เดือดร้อนหาเช้ากินค่ำเนาะบางคนก็หาค่ำกินเช้า นะใช้ชีวิตแบบ มื้อต่อมื้อวันต่อวันอย่างเงี้ยคือ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยน เราอยากให้ความเป็นอยู่ของผู้คนดีขึ้นเนาะคนรวย ก็ไม่อยากให้เห็นความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนกับคนรวยที่มันมีมากจนเกินไปแล้ว นโยบายของพรรคก้าวไกลมันเรารู้สึกว่า เขาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ค่ะเป้าหมายของพรรคก้าวไกลคือการสร้างสังคมใหม่แล้วก็การสร้างความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำในสังคมลง ในงานที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสิทธิมนุษยชนเนาะเรื่องของผู้หญิงเนี่ยเป็นงานในส่วนของการเป็นอาสาสมัครค่ะก็ก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปเป็นอาสาสมัครของนักสิทธิมนุษยชนเนาะเราก็เลือกที่จะทำงานกับองค์กรที่เกี่ยวกับผู้หญิงเนาะเข้าไปช่วยผลักดันพรบอนามัยเจริญพันธุ์ค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนาะอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็เป็นนักเคลื่อนไหว เรื่องของสิทธิ ในเสรีภาพในการแสดงออกนะคะเรื่องของประชาธิปไตยการเลือกตั้ง ก็ต้องย้อนกลับไปอยู่นะ ต้องระลึกว่าคือตอนนั้น ในฐานะที่เราเราทำวิจัยด้วยเนาะ เราเป็นนักศึกษาปริญญาโทเนาะ ตั้งใจที่จะมาเอ่อเก็บข้อมูลทำงานวิจัย เอ่อ เรื่องของการเมืองก็ได้มีโอกาสได้เข้าไป สังเกตการณ์นั่งฟังทุกม็อบเลย <laughs> ก็ไม่ว่าจะเป็นม็อบเสื้อเหลือง ม็อบเสื้อแดง ม็อบกบส แล้วก็เข้าไป นั่งสังเกตการณ์แล้วก็ได้ฟังแนวคิด นะคะ แนวคิดของแต่ละม็อบ อืม แต่ละฝ่าย แต่ละฝ่ายเนาะ เรียกอย่างนี้กันว่าเป็นฝ่ายขวากับฝ่ายซ้ายละกันค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า โอเคแหละมันควรที่จะมี จุดกึ่งกลางเป็นฉันทามติของสังคมอะว่าตกลงแล้วน่ะ มันเราควรที่จะ ขัดขับเคลื่อนสังคมไปยังไงเพื่อที่จะยุติปัญหาความขัดแย้งนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องใช้แนวทางเนาะของหลักการประชาธิปไตยยังไงก็ต้องมีหลักการประชาธิปไตยยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งอยู่ดีเพื่อสร้างฉันทามติของคนในสังคมค่ะ ตอนนั้นจินก็เลยได้มา เป็นคน ออกมาผลักดันเนาะให้เกิดการเลือกตั้งในตอนนั้นด้วย ค่ะ มีน้อยมากค่ะ มีน้อยมากคนที่จะเข้ามาด่ามาก่อกวนเงี้ย แทบ แทบไม่มีเลยเนาะ คือโอเคแหละว่าใน ในสังคมมันก็ยัง มันก็ยังมีคนที่ความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่ มี มีบ้างนะคะ แต่ว่าเวลาเรา เราเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้หาเสียงแต่แบบว่า เออ เลือกให้เลือกพรรคนี้นะ เลือกจีนเบอร์ห้าอะไรเงี้ย แต่เราเข้าไปบอกต่อนโยบายการเมืองเนาะ นโยบายของเรานโยบายของพรรคเรามีขึ้นเพื่ออะไร มีขึ้นเพื่อเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ชีวิตให้ วิถีชีวิตให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องมา ต่อว่าอะไรเราใช่ไหม ค่ะ ก็ไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มี มีน้อย มีน้อย เออ แล้วการอธิบายของเราเนาะ นโยบายพรรคเราเนี่ยมีที่มาที่ไปอยู่แล้วว่า นโยบายพรรคเรามีอะไรบ้าง มีสวัสดิการเนาะ ต้องการจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นเนาะ โดยการจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนการเมือง เพราะว่าปากท้องกับการเมืองแยกจากกันไม่ได้เนาะ มีเหตุผลอยู่เบื้องหลังหมดเลยว่าอะไรจะต้องเปลี่ยนเพื่ออะไร เพราะอะไร ดังนั้นเราอธิบายอย่าง มีวุฒิภาวะ ค่ะ อย่างมีมารยาทก็ไม่มีใครที่จะมาต่อว่าอะไรเรา เอ่อ อันดับแรกเนาะก็ถ้า เอ่อเลือกจีนเข้าเป็นเข้ามาเป็นสสใน เขตเชียงใหม่เขตสี่นะคะแน่นอนว่าจีนตั้งใจจะทำงานตั้งใจทำงานเนาะที่ผ่านมาเนาะ ที่ผ่านมาหนึ่งปีกว่าในฐานะว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกล จีนเอาเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องในเขตเข้าสภาไปแล้วกว่า แปดเก้า เรื่องนะคะ แน่นอนว่าถ้าจีนได้ เป็นสส ของพ่อแม่พี่น้องเชียงใหม่เขตสี่จีนจะทำงานต่อเนื่องเนาะทุกปัญหาความเดือดร้อน ของประชาชนของจีนจีนจะ ไม่รีรอไม่รอช้าจีนทำงานแก้ไขแน่เนาะพร้อมชนและพร้อมประสาน ในพื้นที่ค่ะส่วนถ้าได้เลือกถ้าเราเลือกพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลแน่นอนว่านโยบายต่างๆเนาะปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องปัญหาการเมือง แล้วก็อนาคตของลูกหลาน จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ หลายคนอาจจะเวลาลงพื้นที่คนก็จะกังวลว่า ส่วนใหญ่แล้วนักการเมืองอ่ะมาหาเสียงถึงเวลามายกมือไหว้เนาะแล้วพอได้แล้วก็หาย แต่จีนยืนยันได้ว่าจีนไม่เป็นแบบนั้นเพราะจีนตั้งใจจะมาทำงานตั้งใจจะมาสร้างความเปลี่ยนแปลง ตั้งใจจะมาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนดีขึ้น ไม่ได้ตั้งใจที่จะมากอบโกยผลประโยชน์อะไรให้กับตัวเองหรือครอบครัวไม่มีเลย นะคะดังนั้นแล้วเลือกจีนรับประกันได้ว่าหนึ่งทำงานแน่สองอุดมการณ์ชัดเจนไม่เป็นงูเห่า เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะก็คือจีนทำงานเต็มที่เนาะที่ผ่านมาปีกว่าค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองมีผลงานแล้วก็มั่นใจว่าคนในพื้นที่เห็นนะว่าเราไม่ได้มาเล่นๆเราทำงานจริงๆค่ะแล้วก็ กระแสการตอบรับทุกวันนี้ดีขึ้นดีขึ้นทุกวันค่ะก็ไม่ ไม่ห่วงไม่กังวลว่า คนที่รู้จักเราแล้วคนที่เคยได้เจอเราได้สัมผัสเราจะเปลี่ยนใจไปที่ไหน เนาะก็ แล้วแต่ค่ะแต่ละพรรคอาจจะสู้สู้กันเต็มที่แหละขออย่างเดียวว่าเล่นกันในกรอบในกติกาค่ะ ค่ะก็ก็
สรุปที่ต่าง ไป
ก็อยากจะสื่อสารเรื่องนี้หลักๆเลยเนาะก็คือเรื่องในพื้นที่คือเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะแล้วก็ อืม เรื่องของอ่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ในปัญหาในพื้นที่เนาะถามว่าจีนนอกจากจะ ถ้าจีนได้แล้วจีนอยากจะผลักดันอะไรใช่ไหมคะเหมือนเขียนมีมีคำถามหนึ่งมาเนาะประเด็นแก้ไขเร่งเร่งด่วนอันดับแรกคือเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะต่อมาเนาะก็คือประเด็นปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่เนี่ยในพื้นที่เชียงใหม่เขตสี่เองเนี่ยมีมีความขัดแย้งในหลายประเด็นด้วยกันเนาะในแต่ละพื้นที่เนาะเช่นประเด็นเรื่องของ รถขนดินของบ่อดินนะคะ เรื่องของเอ่ออะไรล่ะ ผลประโยชน์ในการทำธุรกิจการท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกล่ะเรื่อง ฝาย อ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวนะ เรื่องอ่างเก็บน้ำห้วยแม่แฝกค่ะซึ่งเรื่องเนี้ยอ่างเก็บน้ำห้วยแม่แฝกเนาะในพื้นที่ ตำบลแม่แฝกใหม่ค่ะ มันเป็นปัญหาที่เขาชาวบ้านเนี่ยรออ่างเก็บน้ำนี้มาเกือบยี่สิบปีละเนาะแล้ว ไม่ว่าจะนักการเมืองคนไหนเข้ามาก็สัญญาว่าจะผลักดันให้เนาะแต่ว่า มันไม่มีใครที่จะมาผลักดันจริงๆแล้วงบประมาณเนี่ยไม่ถูกส่งลงมาจริงๆอะค่ะตรงนี้เนี่ยจีนก็ได้เข้าไปแก้ไขให้โดยการเอาเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมาธิการเนาะสิ่งแวดล้อมในรัฐสภาเนาะพาชาวบ้าน เข้าไปยื่นหนังสือให้กรรมาธิการค่ะแล้วก็แล้วก็พยายามจะเดิน ใช้ช่องทางทางสภาในการแก้ไขปัญหาของชาวบ้านค่ะที่ผ่านมาก็ก็ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดเนาะ มา แปดเก้า เรื่องแล้วของปัญหาพื้นที่ปัญหาในพื้นที่ค่ะ ก็ก็ก็อยากจะ present อย่างนี้ว่าว่าเราตั้งใจทำงานจริงๆ